ภรรยานักร้องชื่อดังฟาดคนบูลลี่ผัวไม่หล่อลั่นหน้าแบบนี้แฮปปี้กันดี นับได้ว่าจับมือกันฝ่าฟันอุปสรรคและดราม่าต่างๆมาด้วยกัน โชค โชคมงคล หรือโชครถแห่และภรรยานัทซึ่งตอนนี้ทั้งคู่เป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ ที่ทางด้านของสาวนัทกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกสมใจหนุ่มโชค และเราก็จะได้เห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ผ่านทางโซเชียลมีเดียล่าสุดสาวนัทได้โพสต์ภาพคู่สามี พร้อมข้อความระบุว่าผัวเราอาจไม่หล่อสำหรับคนอื่น แต่เขาหล่อที่สุดสำหรับเราค่ะ นอกจากหล่อแล้วยังใจดี support ครอบครัวและเพื่อนฝูงเสมอ ยุคไหนแล้วยังล้อเลียนกันอีกเหรอ หยุดบูลลี่หน้าตาแล้วหาสารบำรุงสมอง และหัดเข้าใจโลกยุคใหม่บ้าง ผัวหน้าตาแบบนี้แฮปปี้ดีค่ะ ไม่เคยเป็นปัญหาของเราเลย แต่เป็นหนักหัวคนอื่นเฉย เรางง ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ